แล้วก็ไม่น่ากลัวพ่อไม่เคยเห็นครั้งเดียวในชีวิต
เห็นยังไงนะ เคยเล่าไปแล้วใช่ไหม
เคยเล่าไปแล้วว่าเจอเจอผีหัวขาดไง
อ๋อ แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายใช่ไหม
ตอนที่ ตอนที่วิ่งออกกำลังกายอ่ะ
อืม
ตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหก มีแต่ลูกสาวนะเจอบ่อย
อืม
เพราะว่าเขาชอบ ไปกับเพื่อนๆตอนกลางคืนไปเที่ยว กลับมาจะเจอจะเจอบ่อย ลูกสาวจะเจอบ่อยเพราะเขาชอบไปกลางคืน เคยเห็นเขาก็ไม่เห็นกลัวเขายิ่งแกล้งผีอีก
แล้วที่ลูกสาวเล่าให้คุณแวนฟัง จำได้ จำได้ไหม มาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเขาเจอยังไง
เขา เขา เขาเจอแถวข้างทาง
อืม
ดึกๆเนี่ยเล่าเรื่องก็จะไม่หลอนนะ
อืม
เล่าตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยจะไม่หลอนนะ ไม่อยากพูดถึง เขาก็เจอตอนประมาณนี้แหละ ขับมอเตอร์ไซค์ ไปขณะไปกับเพื่อนๆนะ รถมอเตอร์ไซค์สองสามคัน ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามทาง เจอต้นมะม่วง ต้นหนึ่ง เขาก็เห็นนั่งห้อยขาอยู่ใต้ต้นมะม่วง เขาเจอเขาก็ไม่กลัว เขาก็เตะฝุ่นเอาขาลาก ให้ฝุ่นกระ กระจายให้มัน ให้เขาไม่เห็นน่ะนะ เขาเห็นบ่อย
ถ้ามีผีผีอะไรที่ ลูกคุณแวนมาเล่าแล้วว่าโอ้โห
ไม่รู้ผี
ฝันหนีดีฟอเลยน่ากลัวสุด
ไม่รู้ผีอะไร เขาเห็นเขาน่ากลัวสุดๆก็ ที่วิ่งตามจับรถนั่นแหละ จับแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์อะเงาดำๆจะเป็นเงาดำๆ
ๆอืม
เหมือนเงาคนนั่นแหละ ไปสามคนเขาก็เห็นทั้งสามเลย ตื่นเช้ามาเขาก็ไปรดน้ำมนต์ไปทำบุญรดน้ำมนต์ ก็ไม่ไม่มีอะไรค่ะ แต่ก็มันไม่ก็ไม่เห็นก็เลยไม่ว่าน่ากลัวนะ แต่ถ้าเจอจริงๆเนี่ยจะสงสัยมากกว่า ว่าเป็นใคร ไม่รู้หรอกว่าผีหลอก แค่ว่าสงสัยเป็นใครเป็นใครแค่นั้น ถ้าเห็นก็จะเป็นแค่เป็นเงาเป็นรูปร่างแค่นั้นเอง เป็นเงาดำๆแค่นั้นเอง
ขออภัยขออภัย ได้ยินเสียงไหมขออภัยนะครับผม
ได้ ได้ยินค่ะ
คุยต่อได้ คุณเป้ยบอกเข้าเรื่องเลยเจ๊ อยากฟังนานแล้ว เอาเป็นว่านึกนึกอะไรออกก็เล่ามาเลยได้เลยครับผม คุณแวน แล้วคุณแวนเคยเจอพวกผีปอบไหมครับ
พี่เป่าก็มีแต่ว่ามาเข้าสิงคนแค่นั้นแหละ
อืม แล้วคิดว่าเวลาเขาเข้าสิง
คนที่จิตอ่อนนะจะ
อ๋อ คนจิตอ่อน
เขาเข้าสิงคนไง ไอ้เมื่อก่อนเพื่อนเป็นไง
ๆอืม
อยู่ดีๆมันก็นั่งตาขวาง
อืม
แล้วก็ไปแกล้งมันไปหยิก ไปจับหู ไปจับหูเบาๆนะ
อืม
มันกระโดดใส่เลย มันบอกว่าไปหยิกหูมัน
อืม
แล้วก็จับหูมันบอกตื่นตื่นมาทำงานได้แล้ว นั่งคุยกันอยู่ดีๆ นั่งคุยกันอยู่ดีเขาก็ กระโจนจะมาทำร้ายเราอะนะ เอ้า มันไม่เคยเป็นก็ตกใจอยู่ เป็นเพื่อนกันมันบอกว่าหยิกหูมัน พอมันจะกระโดดทำร้ายก็ลงบ้านเลย ตอนนั้นสมัยนั้นยัง อายุสิบห้าสิบหก อายุสิบ สิบห้าเนี่ยแหละ ก็นั่งทำงานนั่งเมื่อสมัยก่อนก็ ดูทีวีก็ไปดูตามบ้านเขาอะนะ อายุสิบห้าสิบหกยังดูทีวีบ้านคนอื่นน่ะ ก็ไปนั่งเล่นกัน เพื่อนมันนอนไง ก็เลยไปจับหูมันบอกว่าตื่นตื่นได้แล้วทำงานได้แล้วปลุกมัน ทีนี้มันกระโดดใส่ขวางมันจะทำร้ายอ่ะ เราไม่รู้ว่าปอบเข้าสิงเขาอ่ะ ก็เลยลงบ้านหนี มันก็ยังบอกว่าไอ้คนนั้นน่ะ มาหยิกหูกูไอ้คนนั้นน่ะมาหยิกหูกู ก็ไม่ยอมไปนะได้ยินอยู่มันเสียงมันมันไม่ยอมออก มันไม่ยอมออกจากร่างคนนั้นน่ะ มันให้ไปกราบมัน มันต้องไปมันบอกว่าให้ไปกราบไปขอโทษ ก็แกล้งมันเหมือนกันจนถึง ตั้งแต่ประมาณสิบโมง ที่จับหูเขาอะประมาณสิบโมงกว่าๆจนบ่ายสามมันก็ไม่ยอมออก จากร่างคนนั้นอะ มันก็ร้องไห้มันก็นั่นมันแค้นอะ ว่าไปจับหูมัน จนบ่ายสามได้เอาขันดอกไม้ไปกราบมันอะ มันก็เลยหยุด แต่กราบก็สวดมนต์หมดนะ ไม่อยากให้มันมาทำร้ายก็สวดมนต์สวดอะไรได้ก็สวดป้องกันตัวหมด ก็มันมาทำร้ายอ่ะแต่ก็ไม่เคยว่าผีปอบผีอะไรเข้าสักที ไม่เคยโดนมีแต่เพื่อนโดน สมัยก่อน สมัยก่อนตาเขาบวชไงคาถาอะไรเขาก็ หัดให้หมดไง ตาเขาเคยบวชเขาจะหัดคาถาให้ คาถาป้องกันตัวคาถาอะไรก็ สมัยก่อนก็จะจำได้หมด เดี๋ยวนี้ลืมหมดละ แต่ก็ต้องถ้าสวดก็ต้องกาง หนังสืออ่าน
อืม
ปอบอะไรก็ไม่รู้ปอบอาฆาตแค้นมาก ตั้งแต่สิบโมง จนบ่ายสามมันถึงออก ได้เอาขันดอกไม้ไปไหว้มัน มันถึงออก ไม่รู้ว่าปอบมาจากไหนนรกก็ไม่รับ ที่ไหนก็ไม่รับ เห็นพระมาไอ้พระเขาเขานิมนต์พระมา ให้เอาออกอะนะให้ให้ให้ปอบออกจากร่างคนนั้นอะ มันไม่ยอมออกจากร่างคนนั้นตั้ง จนเหนื่อยอะจนเพลีย ตั้งหลายชั่วโมง พอเห็นหน้าปุ๊บมันก็ ขึ้นบนบ้านมันก็จะกระโดด ทำร้ายเลยนะมันจำได้ ถือขันไปไหว้มันมันยังจะกระโดดกระทืบอีกนะ ขนาดนรกก็ยังไม่รับเลยไอ้ไอ้ปอบตัวนั้นอะ ป่านนี้ไปเกิดแล้วมั้งนานแล้ว คนที่เคยเจอก็ก็ไม่เป็นอีกเลย จบแล้วค่ะ
จบแล้วนะครับผม ใครฟังไม่ทันก็ไปฟังย้อนหลังได้นะครับ บางคนอาจจะนั่งหลับใน เพราะว่าไลฟ์มืด ก็ไปดู
<laughs>
ที่อัดบันทึกไว้ช่องแอปแดง YouTube นะครับ เล่าเรื่องผีริโชค อื้อเลยเต็มไปหมดเลย ไปเลือกฟังได้หูแฉะตาแฉะเลยนะครับ หากคนอื่น คุณเป้ยเคยเจอผีไหม
ไม่เคยครับพี่โชค
อืม แต่ก็อยากจะเคย อยากจะเจอใช่ไหม
ใช่ครับอยากฟังด้วย
อืม
ถ้าเจอจริงๆจะแบบว่าจะไม่รู้หรอกว่าเจออะ จะสงสัยมากกว่า ว่าเอ๊ะอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ย ใครอย่างเงี้ยมันจะเป็นเงาดำๆ แต่ตอนที่วิ่งออกกำลังกายเนี่ยเจอเป็นเหมือนคนเนี่ยแหละ วิ่ง วิ่งวิ่งตามก็ไม่ถึงสักทีอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่ถึงสักที วิ่งไปหาอีกนะ วิ่งอยากให้ถึงก็ไม่ถึง เจอครั้งเดียวในชีวิตเจอแบบนั้นแหละแล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่ไปวิ่งอีกเลย
ใครวิ่งอ่ะ ผีวิ่งเหรอ เจ๊
นี่แหละ วิ่งออกกำลังกายกับเพื่อนสองคน ประมาณตีห้ากว่าๆวิ่งไปก็เจอ เจอผู้ชาย ใส่เสื้อกล้ามแล้วก็กางเกงขาสั้น กางเกงแบบใส่สบายๆแล้วเกงออกกำลังกายนะ ตอนแรกก็เห็นครบหมดนะ รองทงรองเท้าอะไรก็เต็ม ชุดออกกำลังกายแหละ วิ่งตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไป พอถึงหน้าโรงเรียนก็ เริ่มไม่เห็นขา เริ่มไม่เห็นหัว ไม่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 เห็นหัวน่ะ เห็นแต่ เหมือนเห็นแต่เสื้อผ้า
อืม
วิ่ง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  วิ่งตามก็ไม่ถึง
ครับ
ขณะนั้นยังยังนั่งรออีกนะนั่งรอดูว่าเมื่อไหร่จะเข้าเข้าบ้านจะเข้าหมู่บ้าน
อืม
นั่งรอดูว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาจน แปดโมงกว่าๆเลยพา กันเข้าบ้านก็มองตากันก็ไม่เคยถามกันเลยว่าเฮ้ยมึงเห็นเหมือนกูไหม มึงเคยเห็นไหม เพื่อนก็ไม่พูดอะไรสักคำ พากันมองหน้ากัน ก็ไม่มีใครพูดอะไรอีก ไม่คุยเลยแล้วก็ไม่ไปอีกเลย จบ จบแล้วค่ะ
จบข่าว
ท่านอื่นมีใครอยากจะขึ้นมาเล่า เชิญได้นะครับไม่ต้องอายหรือกลัวหรือเขินนะครับ ก็คิดว่าเราคุยของเรา ไป ใครจะฟังไม่ฟังก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่พูดเลย เดี๋ยวอาจจะเป็นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ถ้าเยอะเกินก็เอ๊ะจะตัดยังไงใช่ไหมเขารับแล้วใช่ไหม
ก็ไม่เจออีกเลยตั้งแต่เด็กๆไม่เห็นเจอวัยรุ่น สมัยนี้มันไฟสว่างนะคงไม่ไม่มีอ่ะไม่เห็น ไม่เคยเห็น อยากเจอก็ไม่เห็น
อืม อยู่ในสภาวะสุญญากาศว่างเปล่า เสียงซาวน่ากลัวมากขอบคุณมากครับผมเป็นคนประดิษฐ์
ผู้จัดหลับแล
คิดค้น้ทำมาครับ
ว
ก็ วันนี้ คือเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยมันไปเยอะเกือบหมดนะ แต่มีบางเรื่องพอฟังคนอื่นเป็นครูอาจารย์เนี่ย มันมันสะท้อนภาพเราขึ้นมานะ และถ้าเกิดเคยทำให้ท่านต้องเสียใจหรืออะไรก็ หลังจากนั้นก็จะแผ่อุทิศบุญให้ตลอดเลยนะ การการที่เราแผ่ไม่ใช่ว่าเป็นการไปแช่งเขาให้ตายเร็วๆอะไรไม่ใช่นะ เป็นอายุขัยของแต่ละคน ถึงเวลาก็จะ รู้เองเองประมาณนั้น ประมาณนี้นะครับ
เสียงซาวน่ากลัว
อืม
ถ้าเจอก็น่ากลัวกว่านะไม่น่ากลัวหรอก แต่ก็ชอบฟังค่ะ ชอบฟังเรื่องแบบเนี้ย สมัยก่อนนะ ถ้าเสียงหมาหอนเนี่ยจะลุกขึ้นมาดูเลยนะว่าเสียงอะไร เห็นไหมไม่ค่อยเจอหรอก
อืม เงียบกริบไม่มีใครเจอผีเลยหรือครับผม เออ ผมในนามผู้จัดก็เล่าเรื่องส่วนตัวที่เคยเจอผีไป สองเดือนเต็มได้ เราแทบจะทุกวันเลยนะ ตอนนี้ก็จดใส่กระป๋องไว้เลย เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวคงต้องดูว่า มีเรื่องไหนที่จะวนมาซ้ำอีกนะครับผม ผมมีถ่ายรูปส่งรายงาน ไม่เป็นไรครับ เอาตามสะดวกนะครับ เริ่มอีกแล้ว ขอบคุณคุณแวนนะที่ขึ้นมาเล่านะ แต่ถ้าเกิดมีอะไรก็มาร่วมเล่าได้นะครับผม ตอนนี้แอดมินช่องผมก็คงจะหลับนะครับ หลานหลานมาเยี่ยมคุณกัลยา ผมไม่จำเป็นผมก็จะไม่ปลุกนะให้เขาหลับยาวไป ส่วนตัวผมก็เท่าที่จะอดทนไหว การไม่ได้นอนแล้วมาง่วงมาหลับประงกอะไรนี้ ผมมองเป็นเรื่องปกติธรรมชาติมนุษย์นะ อ่า เดี๋ยวจะคุยความเป็นผีรูปลักษณ์เป็นผีแล้วกัน มีใครสงสัยอะไรถามได้ครับ พิมพ์ถามได้ ถ้าตอบได้เดี๋ยวจะตอบจากประสบการณ์อืม ยังไม่มีคนที่จะขึ้นมาเล่าเรื่องผีนะครับผม พูดคุยสอบถามได้นะ โดยส่วนตัวของผมก็เจอสารพัดผีตั้งแต่เด็กแล้ว ผีเปรต ผีตายทั้งกลมโดนฆ่าตาย อ่า ถ้าเป็นผีที่ตายธรรมดานี่เขาเรียกว่าพื้นๆ สวัสดีคุณเป้ยครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มีเรื่องผีเล่าไหมครับ
เหมือนเดิมครับไม่มีพี่โชคจัดยาวเลย
คงยาวไม่ได้มาก โอ้ ตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีแล้วนะ เอาหาลูกคู่มาช่วยถามดีกว่า จะได้ตอบไปตามประเด็นต่างๆที่อยากรู้ คุณเป้ยเคยเจอไม่เคยเจอผีและมีความสงสัยอะไรอยู่ไหม เกี่ยวกับผีมีความสงสัยไหมครับ
นึกไม่ออกครับเดี๋ยว
นึกไม่ออก คุณแวน แล้วคุณแวนมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับผีไหมครับ
คุณแวนครับ
ทำไมต้องเจอผี อ่ะ เดี๋ยวเป็น เป็น เดี๋ยวผมจะตอบให้นะ